สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puikaae Channel นะครับสำหรับเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ 7สำหรับการออมหุ้นแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้ก็มีการปรับพอร์ตนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะปรับ BEM ออกนั่นเองนะลำดับแรกเราก็ไปโอนเงินเข้าพอร์ตก่อนกันเลยนะ
ปั๊บเปิดมาตลาดก็แดงเลยนะครับ เอาละครับ ไปซื้อกันเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวแรกที่เราจะออมเพิ่มเดือนนี้ก็คือ หุ้น CPO นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เราไปซื้อกันเลยนะครับ กับงบ 3,000 บาทก็จะได้ประมาณ 50 หุ้นนะครับ ที่ราคา 57.50 บาทนั่นเองนะครับ รอมันแมทสักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ แมทให้แล้วนะครับ แล้วก็เหลือเงินอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะไปซื้อหุ้น อื่นเพิ่มได้อีกนะครับสำหรับหุ้นที่จะซื้อเพิ่มก็มี ตัว EASTW นะครับ ก็ซื้อได้ประมาณ 10 หุ้นนะครับ แล้วก็ซื้อหุ้นบางจากอีกนะครับ ก็ประมาณ 2 หุ้นนะครับ ซื้อได้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ เดือนที่ 7 นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นการออมหุ้นของเดือนนี้นะครับ ซื้อปุ๊บก็แมทปั๊บเลยนะครับ อาจจะมีตัวติดลบบ้าง ตัวที่เห็นติดลบเยอะๆก็เป็น BTS-5W นะครับ ที่แรกซื้อไว้ว่าจะ เก็งกำไรแล้วทีเนี้ยไม่มีเวลาดูนะ ทีเนี้ยราคามันลงมันก็เลยติดลบนะ ติดลบก็ไม่เป็นไรนะครับ ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ซื้อแมททั้ง 3 ตัวเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเดือนนี้ สำหรับอัปเดตพอร์ตเดือนนี้นะครับ ยอดเงินของพอร์ตทั้งหมดจะอยู่ที่ 27,195 บาท 93 สตางค์นั่นเองครับ สำหรับ Puikaae Channel ก็ขอจบคลิปการออมหุ้นของเดือนที่ 7 เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ